มามาท้าประลองภูมิปัญญากัน ยกความสำคัญการรักการอ่าน ห้องเล็กห้องใหญ่ก็ได้ทั้งนั้น Thayokhong
สวัสดีครับนี่คือ Thayokhong ครับเกมการอ่านที่จะมาท้าน้องๆครับถึงที่โรงเรียนมาท้าที่นี่วัดราชบำรุงครับวัดราชบำรุงวันนี้มีข่าวมาบอกว่า ผมหมดกำลังใจแล้วกัน ผมไม่รู้ว่าการอ่านจะช่วยอะไรได้ไหมเกี่ยวกับที่จะให้ผมมีกำลังใจมากขึ้นอ่ะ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 
ชีวิตเริ่มใหม่ได้ทุกวัน
เฮ้ยพอหมดกำลังใจก็มีเด็กคนหนึ่งมาบอกว่าชีวิตเริ่มใหม่ได้ทุกวันมันเป็นป้ายที่ได้อ่านแล้วก็
ถ้ายังมีลมหายใจ
ใส่อารมณ์ด้วยอ่ะ คือชีวิตเริ่มใหม่ได้ทุกวันถ้ายังมีลมหายใจนี่คือประโยชน์จากการ
อ่าน
จากการอ่านป้ายโอ้โหเริ่มมีกำลังใจแล้วมีอีกไหม เราแบบท้อแท้หมดหวังมีปัญหาอยากจะอ่านแล้วแบบช่วยแก้ไขมีอีกไหม
นี่
ที่ไหนครับ
ที่ห้องป สี่นะครับ
ป สี่นะทางนี้นะไปแล้วครับ Thayokhong ไปหากำลังใจก่อนไป การอ่านนั้นสำคัญครับห้องนี้ที่ต้องอ่านกันเก่งอย่างแน่นอนนะครับ
เราไปเดินเห็นป้งเห็นป้ายบางทีจะให้กำลังใจใช่ป่ะเออขอตัวอย่างหน่อย
อ่ะสมมุติพี่เหนื่อยล้าทำไง
ถ้ามันเหนื่อยล้า
ถ้ามันสมมติพี่เหนื่อยล้า
จนก้าวขาเดินไม่ไหว
ใช่พี่ก้าวขาไม่ไหวแล้วพี่เหนื่อยมาก
นิดนึง
ดีกว่าฝืนเดินต่อไป
ใช่ใช่ถ้าฝืนเดินต่อไป ล้มลงพลาดเลยพ่อ
เพราะฉะนั้นให้หยุดพัก
โอ้ได้กำลังใจ
แล้วถ้าพี่มีปัญหาล่ะ
แต่ได้ด้วย
ปัญหามันมีไว้แก้
ใช่ปัญหามีไว้แก้
ไม่ใช่ยอมแพ้แล้ววิ่งหนี
นั่นดียอมแพ้วิ่งหนีไปปัญหาจะอยู่เหมือนเดิม
ใช่แล้ว
แต่มันจะลุกลามใหญ่โต
ใช่
ขอบคุณมากเลยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
สู้ต่อไปด้วยหัวใจที่มี
พี่มีกี่ดวง
หนึ่ง
หนึ่งดวงเยอะไหม
เยอะ
เยอะแล้วหนึ่งดวงเยอะแล้ว
ก็ดีกว่าไม่มี
ฮะ
ก็ดีกว่าไม่มี
ใช่ดีกว่าไม่มีถ้าไม่มีจะเป็นคนไร้
หัวใจ
พอไร้หัวใจปั๊บมันจะยังไง
ตาย
ถูกต้องถ้าไม่มีหัวใจก็คือคนที่ตายแล้วถ้าเรายังไม่ตายเราต้องสู้ต่อ
ไป
ต่อไปด้วย
แล้ววันดีๆจะเป็นวันของเรา
วันดีๆจะเป็นของ
เราเป็นของเราไม่ใช่ของใครเป็นของเรา
โอ้โห
หัวใจระเบิดออกมาได้กำลังใจเต็มเปี่ยมเลยจากการอ่านไป Thayokhong กันเลย
Thayokhong กับน้องๆห้าสิบคนด้วยคำถามอ่านรอบตัวถ้าตอบถูกจะได้รับขุมทรัพย์หนังสือเท่ากับจำนวนคนที่ตอบถูกมอบให้ห้องสมุดของโรงเรียนไปเลยครับ การอ่านป้ายนั้นสำคัญทั้งได้กำลังใจและบางครั้งก็ได้ความรู้เสียด้วยสถานที่จะไปอ่านป้ายต่อไปนี้เวลาเจ็บป่วยต้องไปที่ใด
คลินิก
คลินิกโอ้โหถ้าใหญ่กว่าคลินิกคือ
คลินิกใหญ่
โอเคคลินิกใหญ่ใหญ่กว่าคลินิกใหญ่กว่าคลินิกใหญ่อะ
โรงพยาบาล
โรงพยาบาลไปโรงพยาบาลไปอ่านสิ
พี่น้อง
เอ้าไข่หวาน
มาไหมเนี่ย
โหพี่มาโรงพยาบาลมาแจ้งความมั้ง
โธ่ถามเฉยๆ
แล้วไข่หวานน่ะเป็นไงบ้างสบายดีเปล่า ตั้งครรภ์มากี่เดือนแล้วเนี่ย
ตั้งครรภ์เฮ้ยหนูไม่ได้ตั้งครรภ์หนูอ้วนอ้วนเฉยๆ
เอ้าเหรอ เห็นท้องป่องนึกว่าตั้งครรภ์ถ้าตั้งครรภ์อ่ะพี่จะให้อ่านป้ายนู้น
สตรีตั้งครรภ์หรือสงสัยตั้งครรภ์โปรดแจ้งเจ้าหน้าที่ก่อน
เอาสิติดอยู่ที่ไหนฮะเนี่ยติดอยู่ที่ไหนฮะเนี่ย
โรงพยาบาลครับ
รู้ได้ยังไงครับ
เห็นบ่อยครับ
เห็นบ่อยเลย ไปบ่อยฮะ
ไปเยี่ยมเพื่อนครับ
เพื่อนเป็นอะไรครับอยู่โรงพยาบาล
เพื่อนเป็นลูกนางพยาบาลครับ
โอเคไปคุยกับเพื่อนที่นู่น สตรีตั้งครรภ์นี่คือยังไง
ผู้หญิงท้อง
ผู้หญิงท้องอ่าหรือสงสัยตั้งครรภ์คือ
ไม่แน่ใจว่าท้องหรือไม่
อ๋อโปรดแจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนจุดๆคิดว่าจะเติมอะไร
เบอร์โทร
ทำไมต้องให้เบอร์โทรเจ้าหน้าที่ครับ
เพราะว่าจะให้รถพยาบาลมารับง่าย
เราจะติดต่อในกรณีไหนครับ
เราจะมีคนเจ็บ
เจ็บจาก
อุบัติเหตุ
โอ้เช่นอะไรครับ
ชน
โอ้โหอะไรครับ
ต้นไม้ทับ
ใหญ่ไหม
ใหญ่
โอ้โหอย่างนี้ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่
ใช่
สมมติเกิดเหตุต้นไม้ทับเนี่ยเราจะโทรบอกเจ้าหน้าที่ว่า
มีคนโดนต้นไม้ทับ
เจ้าหน้าที่ถามว่าอาการยังไงเราตอบว่า
บาดเจ็บสาหัส
บาดเจ็บสาหัสให้ไปรับที่ไหนครับ
ที่วัดราช
ที่วัดราชโรงเรียนเรา บอกสถานที่ไปต้องมีการติดต่อให้แจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนเลยครับ
ก่อนคลอดค่ะ
ก่อนคลอดทำไมครับ
เพราะจะคลอดแล้ว
เพราะจะคลอดแล้วต้องแจ้งเจ้าหน้าที่
ค่ะ
ทำไมต้องบอกเจ้าหน้าที่ครับ
เพราะเจ้าหน้าที่ทำทำคลอดให้ค่ะ
อ๋อจะได้มีเจ้าหน้าที่ทำคลอดไม่งั้นนั่งอยู่ในโรงพยาบาลจะคลอดแล้วไม่มีใครช่วยนั่งมุบมิบมุบมิบออกมาคลอดเองเลย วุ่นวายเลยสัญลักษณ์ตรงนี้อะไรฮะมีวงกลม
คนตั้งคนตั้งครรภ์ค่ะ
แล้วเขาจะห้ามทำไม
ห้ามท้อง
ห้ามท้อง เอ่อควรจะเป็นแม่เด็กห้ามท้องไม่ทันละนะสถานที่ไหนที่ห้ามคนตั้งครรภ์เข้ามาบ้าง
สวนสัตว์
ทำไมสตรีมีครรภ์ไม่ควรเข้าสวนสัตว์
เพราะว่าเจอจระเข้แล้วจะตกใจทำให้ลูกแท้ง
โอ้ บางอย่างกลัวจระเข้คือไม่รู้มาก่อนว่ากลัวไปเจอจระเข้ตกใจโอ้โหวุ่นวายเลยนะเออ โอ้โหจินตนาการนี่ล้นเหลือจริงๆนะครับสำหรับสตรีมีครรภ์น่าเป็นห่วงเอ๊ะคำถามจะเกี่ยวกับอะไรมาฟังกันครับ ไม่ว่าจะไปที่ไหนนะครับเราควรสังเกตและอ่านป้ายเตือนต่างๆให้ดีเพื่อความปลอดภัยของตัวเราครับคำถามท้ายกห้อง สตรีตั้งครรภ์หรือสงสัยตั้งครรภ์โปรดแจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนจุดๆคำที่ควรเติมในช่องว่างคือคำใด ก็ไก่ก่อนตรวจเลือดหรือขอไข่ก่อนเอ็กซเรย์ การอ่านป้ายสัญลักษณ์เป็นสิ่งจำเป็นแล้วหญิงตั้งครรภ์หรือสงสัยว่าตั้งครรภ์จะต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนทำอะไร เลือกคำตอบครับ ในข้อนี้น้องๆเลือกตอบทั้งกอไก่และขอไข่ใกล้เคียงกัน แต่เลือกตอบขอไข่มากกว่า ทำไมต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนตรวจเลือดครับ
จะได้รู้ว่าเราเป็นโรคอะไรเพื่อป้องกันให้ลูกปลอดภัยครับ
อ๋อจะได้รู้
จะได้สบายใจ
สบายใจด้วยก่อนตรวจเลือดนะไม่ให้โรคไปถึงลูกทำไมต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนตรวจเลือดสำหรับสตรีมีครรภ์
เพราะว่าต้องดูก่อนครับถ้าเกิดเลือดออกเยอะเกินไปเราจะเลี้ยงลูกไม่ได้ครับเลี้ยงลูกยากครับ
โอ้พอเลือดออกไปจะไม่พอเดี๋ยวแล้วไม่พอเลี้ยงลูกแล้วยังมันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ลูกจะไม่ปกติครับ
อ๋อไม่ปกติอ่าคราวนี้วุ่นวายเลยนะนะต้องบอกเจ้าหน้าที่ก่อนทุกครั้งนะ
ครับ ครับ
อ่า สตรีตั้งครรภ์เนี่ยทำไมต้องแจ้งก่อนเอ็กซเรย์อ่ะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่จะได้ไม่ต้องตกใจ
เจ้าหน้าที่ไม่ตกใจเพราะอะไรครับ
เพราะว่ามีเด็กอยู่ในท้อง
มีเด็กในท้องอ๋อไม่ใช่แบบว่าเอ็กซเรย์ไปปั๊บอ้าวเฮ้ย เด็กมายังไงตกใจช็อกพอเจ้าหน้าที่ช็อกจะเกิดอะไรขึ้นน่ะกับเจ้าหน้าที่อ่ะ
สลบ
เจ้าหน้าที่สลบตึ้งลงไปไม่มีคนทำงานต่อเพราะฉะนั้นต้องบอกก่อน
ได้ครับ
ว่าเดี๋ยวเจอเด็กนะ อ๋อ และสตรีตั้งครรภ์หรือสงสัยตั้งครรภ์ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ก่อน ต้องแจ้งก่อน เอ็กซเรย์ โอ้ตอบผิดก็ต้องโดนลูกโป่งไป ป้ายประกาศนี้มีไว้เพื่อให้สตรีตั้งครรภ์หรือสงสัยตั้งครรภ์แจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนเอ็กซเรย์ เพราะรังสีจากการเอ็กซเรย์นั้นมีผลต่อทารกในครรภ์จะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับปริมาณรังสีและอายุครรภ์ซึ่งผลข้างเคียงจากการได้รับรังสีก็เช่น แท้งบุตร ภาวะทารกเจริญเติบโตช้าในครรภ์ความพิการของอวัยวะต่างๆปัญญาอ่อนตลอดจนถึงการเกิดมะเร็งในเด็กเป็นต้น วันนี้ครับวัดลาดบำรุงนะครับชั้นป สี่ สะสมขุมทรัพย์หนังสือไปยี่สิบหกเล่ม และนี่คือ Thayokhong ครับแล้วกลับมาพบกับเกมการอ่านที่จะมาท้าน้องๆกันถึงที่โรงเรียนกับรายการ Thayokhong สวัสดีครับ
มามาท้าประลองภูมิปัญญากัน ยกความสำคัญการรักการอ่าน ห้องเล็กห้องใหญ่ ก็ได้ทั้งนั้น Thayokhong